ในใจ ก็ไม่รู้สึกเป็น มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียงเธอบอกรักได้ชัดเจนมันยังลืมตัวเองไม่ลงว่าเคยเป็นใคร ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้มาไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอกความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปแต่คำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ ถ้าคิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็น รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอกบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น ไม่รู้ต้องพูดกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปแต่คำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คิดว่ารักเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้มาไม่ค่อยเห็นพี่อ้นใส่ชุดนี้นะ
ทำไมอ่ะไม่ผมเคยใส่ผมเคยใส่ไปแล้วที่เชียงใหม่ครั้งหนึ่ง
แขนกุด อ่าค่ะ
ใส่ตอนกลับบ้านครับ
ใช่
แล้ววันนี้เป็นไงหนาวหรือไง
โป๊มาก
หนาว
ก็เลยใส่คลุมดีกว่า
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเห็นลงรูป
นอนกับปรินอยู่
นอนกับปรินอยู่นะพี่หมากเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาตรงนี้เองเหรอ
ใช่อินเตอร์คอนค่ะก็เลย เป็นไงบ้างคะวันนี้มาดูนางแบบกัน
โอ้สวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ สวยๆไม่พอฮะ
ค่ะ
สูงด้วยครับ
อ๋อ
สูงกว่าผมทุกคนเลย
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานประกวด
<laughs> ก็ งานประกวดนะครับก็งานประกวดอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรผู้ออกแบบดีไซเนอร์ครับก็เห็นเก่งๆกันทุกคนเลยนางแบบก็สวยๆกันทั้งนั้น
ดีไซเนอร์ อ่า
โดยเฉพาะเสื้อผ้าครับที่ใส่เดินออกไปนี่ก็แบบ
ค่ะ อ่า
เหมือนแบบนวัตกรรมใหม่ด้วยก็แบบมาในปีใหม่ๆก็พัฒนากันเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดีครับ
ด้านหน้ามีผู้จัดเพียบเลยพี่ไก่วรายุทธงี้
ใช่ครับมาพี่ไก่มาด้วยในวันนี้ก็มีคณะกรรมการหลายท่านครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้สวัสดีทักทายพี่เข้าไป
เหมือนจะได้เล่นละครเนาะ
อ่าสาธุเถอะครับ
ตามจอง ว่าไปแต่วันนี้คุยกันคือ
ฮะ
ไม่ได้คือยังไม่ได้แจ้งแฟนคลับใช่ไหมคะ
ไม่ครับก็บางทีมันพอดีมันเป็นเป็นงานแทรกเข้ามาในตารางครับงานด่วนเข้ามาเราก็เลย
ไป ด่วน
บอกไปตามที่เราบอกได้นะครับบอกบอกช่วงเวลาที่ อาจจะเร็วไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อยเราก็บอกไปแล้วนะฮะ
แล้วอย่างน้อยเขาก็ได้มาด้วย
ครับใช่ครับ
แฟนคลับพี่อ้นบอก
อ่ะ
แฟนคลับพี่อ้นบอกเออ
ใช่
บอกตอนบ่ายมาปั๊บเลยเนี่ยจริง
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคน เออรีบๆบึ่งมากรุงเทพรถอาจจะติดไปนิดนึงนะครับไม่เหมือนที่บ้านผม บ้าน <laughs> ผมรถไม่ติด
โอ้แต่เชียงใหม่ก็ใช่ย่อยนะ
ก็ใช้ย่อยอยู่ครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่แจ็ค
วันนี้ก็โอเคค่ะก็
ครับวันนี้ไปกี่ที่แล้วฮะ
ก็สองสามแต่ไปหาพี่เบลล่าป่วย
อ๋อ
แล้วก็พี่บอยวันเกิดแล้วบอก
Happy birthday นะครับพี่บอย
พี่อ้นพรุ่งนี้มีงานกับพี่ตั้มนี่ confirm ไหมคะ
ใช่ครับมีพรุ่งนี้มีงานกับตั้มด้วย
อันนี้อันนี้บอกได้บอกได้
ก็ อยากให้ไปร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับก็มีได้ออกงานคู่กันอีกแล้วได้เห็นทุกๆคนส่งมาใน
อ่า
ไอ จี ก็ เมื่อไหร่จะมีงานคู่กันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนต้นตั้มนะฮะสองแปด
ค่ะ
เชียร์กันด้วยเยอะ
อ๋อเตรียมอะไรให้แฟนคลับได้ฟินมากนะ
ๆเตรียมอะไรให้มันทำรอติดตามกันดีกว่า
ค่ะ
เมื่อเช้าก็เพิ่งคุยกับตั้มไว้ว่าจะเราจะทำอะไรกันดี
ว่าจะจูบปากเป็นฮอร์โมนเลย
ฮะ โอ้โหแล้วปล่อยเขาเถอะครับ <laughs> ไม่ไหว
บางคนเปรียบเทียบเป็นแบบเอ่อภูกับทีในฮอร์โมน
ฮะ คู่กับที่
ได้ดูไหมคะที่แบบเป็นคู่จิ้นชายอะไรเงี้ย
อ๋อที่เขาจุ๊บกันในหนังใช่ไหม ก็พูดถึงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมทีวีผมไม่ค่อยได้ดูหรอกครับก็ทุกทีก็จะพักผ่อนมากกว่าพักผ่อนแล้วก็แกะเพลงเล่นกีตาร์ไปส่วนมากจะไม่ได้ค่อยยุ่งกับพวกทีวีเท่าไหร่
แต่ก็พอทราบใช่ไหม
ก็พอได้ข่าวมาบ้างว่า หนังเออซีรีส์เรื่องฮอร์โมนนี่ดังมากๆเลยตอนนี้ครับโดยเฉพาะคุณไผ่นะฮะโอ้โหไปที่ไหนนี่ห้างเกือบแตกครับไม่ใช่ห้างเกือบแตกใช่ไหมแตกเลย
ใช่ ทุกคนแตกหมดนะคะ พี่อ้นแตกไหมคะ
ฮะผมไม่แตกหรอกครับผมเบาๆ
ไม่ไม่ไม่แบบอะไรกันมาก
ไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรกันมากครับ
เออค่ะผมยาวนะพี่อ้นนะ
นะคงไม่เท่าพี่แจ๊คครับวันนี้ พี่แจ๊คพี่แจ๊คโคนดำแล้ว
เกลียดเขาไหมวะ
ไม่ไม่เกลียดครับไม่เกลียดแซวกันเล่นเฉยๆนะ
อ่าอ่าย้ำอีกทีว่าพรุ่งนี้ไปเจอกันเนาะ
อืม ใช่ครับพรุ่งนี้ไป
กี่โมงคะบอกเลย
ช่วงเย็นเนี่ยครับช่วงประมาณหกโมงเป็นต้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งสถานที่อีกทีนึงครับตามดูกันได้ใน Twitter นะฮะ
จำไม่ได้
ผมดูดูแต่ละวันครับ
อ๋อเซ็นทรัลลาดพร้าวป่ะคะพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยลงให้แล้วกัน
<laughs> ขอบคุณมากเลยแจ็ค
เดี๋ยวไปดูสาวๆต่อเนาะ
ใช่ นี่เขาจะประกาศแล้วไงว่าใครได้ที่หนึ่ง
อ่า เดี๋ยวไปเชียร์
ใช่เมื่อกี้ก็ร้องเพลงให้กำลังใจเขาไป
เออ
ก็ ผู้ให้กำลังใจด้วยเพลงผู้ชนะไปนะครับก็เหมือนเหมือนเหมือนจะไปตอกย้ำคนที่แพ้นะแต่ไม่ใช่นะฮะ
อ่า อ่า
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันผมก็เคยผ่านการประกวดมาเหมือนกัน คือเราอยู่ในจุดการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องแข่งขันกันครับแต่ว่าในมิตรภาพของความเป็นเพื่อนเนี่ยมันก็ต้องรู้จักกันไว้ดี
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ